แต่ผมเป็นคนใส่ก่อนคนแรก
อันนี้มันชื่อเกม
อันนี้นะกระสุนอยู่ในกระเป๋าผมแยกไว้ให้ละ
อันนี้มันชื่อเกมอันนี้มันชื่อเกมอะไร
อะไรวะ รูเล็ตลักเชียนอะไรสักอย่างเนี่ยอะไรรูเล็ตไม่
Russian roulette เปล่าที่มันหมุนปืนป่ะ
นั่นแหละไม่รู้นั่นแหละใช่ใช่ใช่
แต่อันนี้มันไม่หมุนน่ะเขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคุกกี้เสี่ยงตายเหรอ
ใช่คุกกี้เสียงตาย
เดี๋ยวเรามาทวนกติกาก่อนจะวางปืนสาม
ผมวางกระเป๋าอ่ะ
อาจจะ ไม่ต้องวางเดี๋ยวก็วางปืนสามกระบอก
ไม่จะให้ดูกระสุนอยู่เนี่ยผมแบ่งเป็นเซตละหนึ่งนัดหนึ่งนัดไง
แล้วไง
จะใส่ไว้ในแค่หนึ่งกระบอก
แล้วใครใส่อ่ะ
ใครคนไหนก็ได้ใครอยากเริ่มก่อนก็ใส่เลย แล้วคนที่เลือกคนที่ใส่กระสุนจะได้เลือกปืนเป็นคนสุดท้าย
โอเค
ได้เดี๋ยวผมใส่ก่อน
งั้น
พี่ใส่กระเป๋าไปพี่กระเป๋าไปใส่เลย
แล้ว ระวัง
ไม่ต้องไม่ใส่กระเป๋า
ผมวางกระสุนให้หนึ่งนัดอ่ะ
ใส่ละ
ไปไหนกัน
แล้วไงต่อ
แล้วทีนี้พี่ก็วาง
เอา
ปืนเลยวางปืนเลย
พอมันวางกูก็หยิบอันนั้นเดียวถ้ามันวางอะ
เดี๋ยวดิ
เอาแล้วแต่พี่อ่ะ
เดี๋ยวดิ
แล้วแต่คนที่แต่เนี้ย
ยังไงอะ
ทำอะไรกัน
ไม่พี่ต้องวางที่พื้นแล้วอย่าเพิ่งเลือกอ่ะรอพอเขาบอ
วางที่
เดี๋ยวดิ
กว่าเริ่มค่อยเลือก
ทีเนี้ยผมไม่รู้แล้วว่าอยู่กระบอกไหนอะเอาดิ
เอาแล้วตึงแล้ว
เออ
เล่นอะไรกันนะ
วางที่พื้นพี่วางที่พื้นจะง่ายกว่าใช่
ไม่ทำไม ไม่สะพายทำไมไม่สะพายกระเป๋าแล้วค่อยๆวางจะได้ไม่มีใครรู้
อ่า
เอาละ
ไม่เป็นไรฮะ
ผมไม่รู้แล้วผมไม่รู้แล้วว่าอยู่กระบอกไหนจริง
เอาละ เอาละมึง เอาละมึง
วนขวานะ
เอาละมึงใครเลือกก่อน
เออ
ใครเลือกก่อน
ใครเลือกก่อนก็ได้ผมเลือกคนสุดท้าย
อ่ะละก่อนก็ได้เอาไม่เป็นไร
อ่ะผมเลือกก่อนใช่ไหม
เล่นอะไรกันยิงกันเหรอ
เออ
ผมเลือกแล้วยังไม่ยิงยังไม่เล็งอะไรงั้นรอเลือกพร้อมกัน
โอ้
กู
แล้วยิงพร้อมกัน
ก็เอา
พี่หนุ่มเลือกเอ้ยพี่เก๋เลือก
แล้วเลขใครกู
เล็งพี่หยองเล็งพี่เล็งพี่เก๋
เดี๋ยว
เอาดิ
พี่เก๋พี่
กู
นับหนึ่งคน
หนึ่ง
ไอ้ผมรับให้อ่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะหนึ่ง สองปั๊บ
ทำไมแจ็คพอตไม่เกิดที่ผม
เกมแล้ว เอาวางปืนวางปืนใส่ไว้ในกระเป๋าปืน
กูไปถอดชุดก่อนละกันนี้ ไม่ถอดก็ได้วะเล่นแม่งอย่างนี้แหละ ถอดหัวก่อนถอดหัว
ทำอะไรกันเล่นมะเนี่ย
เล่นมาโบ
เอาอีกกระบอกนึงอยู่ไหน
ไปหา อะไรเนี่ย
เอาสไปกระเป๋าไว้
ไปหาปืน44มา
ละ
มาตามผมแล้ว
เวนซีซีมีตู้บันเต
มามามา
ไปเอามา อยากหนุกไปเอามา
ไม่อยากเล่นฮอน
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเล่น
แห้งแน่
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน เอานี้ก่อน
เล่นอะไรกันยิงกันเองเนี่ยนะ
ตะวางนะ
คุกกี้เสี่ยงตาย เดี๋ยวคุกกี้เสี่ยงตายก่อน
ไอโซชอบไอ
เอาสลับกันบ้างอ่ะสลับกันตำแหน่งกันบ้าง
โซมันชอบเลย
ได้อ่ะ
พิมพ์มาแล้วกัน
หัวนี้แหละ
พี่เก๋ได้
เอา1 2 3
ทำไมโดน
ไอ้คนกติกาโดนคนเดียว
ทำไมโดนอยู่คนเดียว
คุกกี้เสี่ยงตาย คุกกี้เสี่ยงตาย มาตากูแหละ เป๋าไหน เอานี่เหรอไม่เห็นมีของเลย
เอ้ยกระเป๋าแอสเซามีแอสเซามี
เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาของไปเก็บก่อนเอากระเป๋าไปเก็บก่อน
ตาพี่ใส่
โอเค
ใช่ตาพี่ใส่
มายังไงหยิบของในกระเป๋าเนี่ยเหรอ
ใช่กระสุนอยู่ในกระเป๋าฮะ
อ๋อเข้าใจละ แล้วก็เก็บ โอเค แสนนี้ คุกกี้เสี่ยงตาย <laughs> มา แล้วก็เก็บเข้าไปในกระเป๋า ใช่ไหมแล้วผมก็จะไม่บอกว่าผมวางอันไหนก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่พี่ก็วางไว้มั่วๆเลยแล้วพี่ก็ลุ้นเอาว่าพี่จะได้อันไหน
อ่ะ แก <laughs> คุกกี้เสี่ยงตายมาแล้ว
ผมเลือกก่อน
เอาไว้พี่เก๋เลือกก่อน
<laughs> อ่ะ
อ่ะกระบอกนี้แล้วกัน เอา
อ่ะมา 1 2 3
ได้แล้ว
แตก
แห้งไปดิ
คุกกี้เสี่ยงตาย
โคตรมันอะ
ยังเหลือคนเดียวที่ยังไม่โดน
เดี๋ยวพี่หยองหรือพี่หยองเอาให้ได้เอาให้ได้
โดน หลวงปู่เข็มช่วยด้วย พุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานัง ศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่เข็มนับ900กว่าชีวิต
ตาล่า
ตาใครอะตาพี่เก๋ไหมเหรอ
ตาล่า
เฮ้ยใช่เหรอ
ล่าใส่ล่าดิ
ผมเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้แล้วผมโดนยิงตายอะ
เอาวนมาใหม่ พี่
ตาพี่เก๋ เอาวนใหม่ไหม ให้ผมไปอยู่ตรงพี่หยองแล้วพี่เก๋ได้ยิงผมโอเค
วนใหม่ดิ ได้ ได้
ตรงไหนก็ได้ยังไงกูก็รอด
ผมยิงพี่หยองผมยิงพี่หยอง ไม่พี่เก๋อยู่ฝั่งซ้ายโอเคนี่แหละอย่างนี้แหละ
โอ้ไอ้มนุษย์ชุดส้มนี่มันเรื่องมากจังวะ
ผมจะฆ่าพี่หยอง
<laughs> แล้วผมเล็งไปทางไหนนี่
พี่หยองก็เล็งพี่เก๋
อ้าวได้
พี่หยองเลิกก่อน
เลือกใช่ไหม
เลือกเลย
เอาใกล้ๆกูเนี่ยแหละ
ผมก็บอกนี้แหละ ตาย
1 2 3
พี่หยองน้ำก็ดี
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
รอดทุกรอบเลย
พุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานัง หลวงปู่เข็ม กองไฟยาว8 เมตรหลวงปู่เข็มเข้าแรกไม่เป็นไร
โอ้ยังไม่แตกครับท่านผู้ชม
ดอยตาย
มา
อ่ะตาใคร
ตาพี่หยองใส่
เอาได้ กูเริ่มเป็นแล้วกูเริ่มเป็นแล้วกูเริ่มเป็นแล้วใส่ลูก โอเค แล้วก็เก็บเข้าไปในกระเป๋า แล้วก็ค่อยๆวาง เอาไป เอาไป อ่ะเอาไป
อ่ะพี่เกดเลือก เฮ้ยโอ้ใจเดียวกันเลย
ผมเล็งไปหาใคร
ตายเนี่ย
ผมเล็งไปหาใคร
นู่นพี่หยองเลยพี่เก๋
โอเค นับ1 2 3บายเก๋
อะไร โดน3รอบติดนั้น
มาตามผมแล้ว พี่เก๋จะแก้แค้นพี่หยองว่า
พอยังแต้มเป็นพันแล้วนะ
สลับจุดสลับจุด
ได้
พอแล้วแต้มเป็นพัน
สลับจุดพี่หยองวางกระเป๋ามา
เอาวางกระเป๋า ไม่เข็ดไง
2 รอบก็พอ
เด็กมันไม่เข็ดไง เฮ้ย สงสาร
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ใจเย็นใจเย็น
เอายังไม่เสร็จอ่ะ
เอาปืนมาเอาปืนมา
มนุษย์ชุดส้ม โอ้
เฮ้ยเขายังชุดเดิมอยู่เลยล่ะต้องเอาเขาแล้วล่ะ
พี่ต้องเลือกดีๆอ่ะพี่ต้องเลือกดีๆ อ่ะ
โดดีดงดีโดไหน
พี่หยองเลือก
นี่กัน
เว้ยและโดนอีกแล้ว
มา
ก็ตื่นเต้น
1 2 3ไป
เอาไปละ
เลิก
พอยังพอยัง
กูเลิก ไปเล่นฮอนดีกว่า
Pamparam pam pam pamparam param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam.